สวัสดีค่ะเพื่อนๆ FC ทุกๆท่านนะคะ วันนี้นานำเสนอ ต้นไม้ ใบสวยเป็นไม้ประดับอีกชนิดหนึ่งหมากผู้หมากเมียนะคะ ใบสวยมากสีเขาโดดเด่นมากๆเลยค่ะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ ยามเช้าเช้าเย็นเย็น แดดไม่จัดเขาจะสวยมากๆเลยค่ะ ปลูกเขาดูแลเขาแบบธรรมชาตินะคะ ไม่ได้อะไรมากมายค่ะ รักใบไม้รักไม้ด่าง ลองศึกษาลองหามาปลูกดูนะคะ ขยายพันธุ์ง่ายนะคะ แค่ตัดกิ่งเขาแล้วก็ปักชำ เท่านี้เขาก็ออกรากแล้วค่ะ แต่อย่าลืมรดน้ำด้วยนะคะทุกคน เขาเป็นพืชที่ปลูกกลางแจ้งได้ปลูกแสงแดดรำไรได้นะคะ ที่สำคัญเขาเป็นไม้มงคลไม้ประดับที่ใบสวย ก้านใบเขาจะสีอมแดงนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ นันปลูกเขาไว้นี่อยู่กลางแจ้งนะคะ ชมไปด้วยกันนะคะ ตามภาพบรรยายค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมเป็นเพื่อน ขอบคุณมากมายนะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ อากาศร้อนหาที่ผ่อนคลายนะคะทุกคน รักเป็นห่วงทุกคนค่ะ บ๊ายบาย